ภาพบรรยากาศงานเปิดตัว 32 วงดนตรีมัธยมสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบออดิชั่นโปรเจกต์ Artist Intern เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ดีๆที่เต็มไปด้วยความสนุกและความตื่นเต้นเร้าใจสำหรับโปรเจกต์ The Way Artist Intern Camp แคมป์ศิลปิน intern ที่เปิดโอกาสให้นักดนตรีวัยมัธยมมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆแบบมืออาชีพร่วมกับเวทีครีเอชั่นและทีมงานโดยมีพี่นิกวิเชียร ฤกษ์ไพศาล headmaster และเหล่า guideliner อย่างโอมค็อกเทล แพทวงเคลียร์ จ่ายเทโตสมิธ ไททศมิตร โอแว่นใหญ่รวมทั้ง camp master โอเจษดาสุขซามหรือโอดูบาดู ที่มาร่วมกันคัดเลือกคลิปจากน้องๆอย่างเข้มข้นงานนี้เหล่านักดนตรีวัยรุ่นจากทั่วประเทศให้ตอบรับกับโปรเจกต์นี้กันอย่างเนืองแน่น โดยส่งผลงานเข้ามาร่วมสมัครกันมากว่า 600 วง ซึ่งกว่าที่จะได้รายชื่อ artist วัยมัธยม 32 วงสุดท้าย ที่จะได้เข้าสู่รอบออดิชั่นพี่พี่ guideliner และทีมงานทุกคนรวมทั้งศิลปินรับเชิญพิเศษเช่นต้า พาราดอกและบีพีรพัฒน์นั่งดูคลิปแต่ละคลิปอย่างพิถีพิถัน แถมระดมสมองในการคัดเลือกเฟ้นหากันแบบสุดใจล่าสุดก็ได้มีการจัดกิจกรรม Open House และงานแถลงข่าวเปิดตัวน้องๆทั้ง 32 วงให้ผู้สนับสนุน และสื่อมวลชนได้รู้จักอย่างยิ่งใหญ่ ที่ชั้น 9 อาคารสยามสเคปและน้องๆ จะมีภารกิจร่วมโชว์ฝีมือทางดนตรีกันแบบสดๆ ในรอบออดิชั่นวันที่ 3 และวันที่ 4 มิถุนายน 2566 ที่สยามสแควร์บล็อกเค ลานหน้าร้านอาหารสีฟ้าเพื่อลุ้นระทึกว่าวงไหนจะผ่านเข้ารอบเป็น 8 ทีมสุดท้ายโดยจะประกาศผลวันที่ 4 มิถุนายนนี้ซึ่งแฟนคลับของน้องๆจากทุกสถาบันทั่วประเทศ สามารถมาร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจกันได้อย่างเต็มที่สำหรับ 8 ทีมสุดท้ายของ The Way Artist Intern Camp จะได้รับโอกาสพิเศษที่สุดในการพัฒนาฝีมือโดยเวทีครีเอชั่นเตรียมคอร์สอบรมพื้นฐานแบบจัดเต็มดึงมืออาชีพในทุกสาขาวงการเพลงทั้งอาทิเช่นบอย โกศิยพงษ์ นาเนกเกตเสพสวัสดิ์ ปาลกวงศ์ณอยุธยา กอบเอฟ ฮีโร่ แก๊กสล็อตแมชชีน แดปุกสเตอร์ สปาชีและชาวเลขส่างทุกที่จะนำประสบการณ์การทำงานของทุกคนมามอบให้น้องๆ 8ทีมที่ได้เข้าแคมป์เป็นศิลปิน intern ทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์คือยังได้ร่วมทำกิจกรรม รอบกองเพลง Artist Intern Camp 4 วัน 3 คืน เพื่อเตรียมแสดงสดกลางสยามสแควร์และรอบ Big Final Show ในวันที่ 6 สิงหาคม 2566 เพื่อค้นหาผู้ชนะเลิศของโปรเจกต์นี้ต่อไป สามารถไปติดตามความเคลื่อนไหววงอาร์ติสวัยมัธยมกับโปรเจกต์ The Way Artist Intern Camp ได้ทาง www.thewayartistinterncamp.com และทุกช่องทางโซเชียลของ The Way Artist Intern Camp นะคะ ติดตามข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติม ฝากแฟนๆ ให้กำลังใจแอดมินและกดติดตาม Sbb Daily ขอบคุณมากสำหรับการรับชม